สวัสดีครับนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับสวัสดีย่ำเศร้านะครับพี่น้องก็ ชีวิตคนทำดินปลูกนะครับทำปุ๋ยหมักมันก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องนะครับก็ จะพา เอฟ ซี มาดู ใบไม้นะครับที่ผมไปกวาดมานะครับ นะครับที่เห็นอยู่พี่น้องนะครับก็ เป็นรถที่ผมไปกวาดใบไม้มาหมู่บ้านนะครับ ก็ได้ใบพวก ใบก้ามปูนะครับแล้วก็ใบไม้ต่างๆหลายอย่างพี่น้องนะครับแล้วก็ จะมีฟางด้วยนะครับพอดี พอดีเพิ่นเลี้ยงงัวแถวใส่ต้น บักต้นบักซ้ำสาต้นก้ามปูเฮานี่แหละนะครับก็ได้มาเยอะพอสมควรพี่น้อง นะครับ นี่ กระสอบตัวนั้นก็จะเป็นใบก้ามปูเนี่ยนะครับ สีผ้า เอฟ ซี เบิ้งนะครับ อันนี้มันหมักธรรมชาติแล้วนะครับ เปิดกระสอบดูนะครับ นี่ครับมันอยู่บนหลังคานะครับผมก็เลยกวาดมานะครับ เอา นะครับก็จะมาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี นะครับวันนี้นะครับ ที่เพิ่นคอมเมนต์มากก็ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี นะครับว่า เป็นจังไดนะครับตามที่เพิ่นคอมเมนต์มานี่ก็ได้ประโยชน์คือกันนะครับ นะครับเห็นคอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี ผมคอมเมนต์ว่า มันแมนความเจ้าเว้าอยู่บ่พ่อใหญ่ว่าซั่น นี่แหละครับอันเอิ้นพ่อใหญ่นี่เจ็บคัก <laughs> คำว่าพ่อใหญ่พูดเบาๆก็เจ็บ มันแม่นความเจ้าบ่พ่อใหญ่ว่าซั่น บ้านข่อยเพิ่นเพิ่นอยู่ข้างๆเพิ่นคือขายของคือว่าดีแท้ นะครับขาย สามสี่ วันนี่ ได้กับเท่ากับเงินเดือนข้าราชการว่าซั่นนะครับวันนี้ผมก็สิมา มาเล่ามาเว้าให้ เอฟ ซี ผมฟังนะครับว่า มันเป็นจังไดนะครับมันแม่นความเพิ่นว่าบ่นะครับ ครับคืออย่างนี้พี่น้อง เอฟ ซี ครับคือ จะเล่าให้ฟังนะครับขายของเนี่ย นะครับว่า มันได้ อย่างที่เขาบอกบ่นะครับบางคนนี่เขาบอกว่า วันละ สองหมื่น สามหมื่น วันละ สี่หมื่น ห้าหมื่น นี่ คือวันละแสนเนี่ยนะครับมันได้คือจังเป็นว่าบ่นะครับ อันนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่ามีนะครับได้นะครับผมก็เคยได้พี่น้องขายของอยู่บ้านเฮาเนี่ยแหละนะครับ คือวันนั้นเนี่ยนะครับ ได้ประมาณ แปดหมื่น นะครับสูงสุดในชีวิตนะพี่น้องเคยขายของมานี่ ได้วันเดียววันนั้นนะ แปดหมื่น บาทนะครับ จะเล่าให้ฟังว่า แปดหมื่น บาทนี่มันเป็นยังไงนะครับคือคนน่ะนะครับอาจจะดีใจพี่น้องว่าเจ้าของขายของได้ สองหมื่น สามหมื่น นะครับหรือบางคนก็ เป็นแสนนะครับบางคนเนี่ยนะครับ มันแม่นความเพิ่นว่าอยู่ดินะครับแต่ว่าคนโดยทั่วไปนะจะลืมคิดว่า ไอ้ที่เราขายของได้เนี่ยสามหมื่น สี่หมื่น หรือเป็นแสนเนี่ย คือเงินคือเงินใครพี่น้องว่า คนคนโดยทั่วไปทั่วไปก็สิว่า โอ้ยขายของเอาเงินผู้อื่น จริงๆแล้ว ลืมคิดไปนะครับ ว่าของที่คุณซื้อเข้ามาในร้านน่ะมันเป็นเงินคุณนะครับ เป็นทุนของคุณ นะครับ ขายของมานะครับ ไอ้ซื้อของมานะนะครับ แล้วขายของออกไปเนี่ย ก็เหมือนกับเอาทุนเราคืนมาครับกำไรเนี่ย กำไรแค่นิดเดียวพี่น้องนะครับ อ่า ถ้าพูดง่ายๆก็คือแบบบ่สุภาพเนี่ยก็ กำไรเนี่ยบางชิ้นนี่ ซื้อขี้ให้หมากินยังบ่อิ่มนะครับ อ่า เอาแบบตรงๆไปเลยนะครับ เขาบอกว่าขายของเป็นแสนมื้อละแสนสองแสนนี่ คือ อย่าไปออนซอนนำเขาหลายพี่น้อง บางทีนี่กำไรมันแค่นิดเดียว เขาไม่ได้บอกเราหรอกว่ากำไรเท่าไหร่นะครับ มันมันไม่มีทางหรอกตอนนี้ที่ขายของจะบอกว่ากำไรครึ่งต่อครึ่งหรือกำไรสิแบบ เท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์นะครับ มัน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 ได้คิดได้ในกระดาษ แต่ความเป็นจริงน่ะในชีวิตจริงน่ะกำไรมันบ่ถึงดอกครับ คือมันมันไม่มันไม่ได้คิดเรื่องค่าเสียเวลานะครับแม่นบ่ล่ะ ค่านั้นค่านี้อีกหลายอย่างนะครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันที่ไปนะครับ ค่าแรงเราด้วยนะครับ คือทนทั่วไปนี่จะบ่ได้คิด ผมคือกันก็บ่ได้คิดนะครับ มันก็เลย มันก็เลยเหมือนขายของได้เยอะนะครับ แต่ที่จริงแล้วนะนะครับ กำไรมันแค่นิดเดียว ขายของอ่ะ มันก็เอาเงินเจ้าของขึ้นมานั่นแหละพี่น้องนะครับ บางคนก็ จังว่าแหละ อาจจะขายได้อาจจะร่ำจะรวยจริงนะครับ แต่ผมเล่าไปเนี่ยมันก็คือชีวิตผมนะครับ มันเป็นมาจั่งซี้นะครับ คนมาเบิ่งก็สิว่ามันล้มเหลว มันไม่อยากให้ทำอะไรเลยหรือเปล่าจั่งซี้นะก็บ่ได้ว่าเฮ็ดคลิปไปนี่บ่อยากให้ผู้ใดมาเฮ็ดนำเด้พี่น้อง ไม่ใช่ว่า บอกไปนี่นะครับ บอกไปนี่ไม่ใช่ว่าสร้างอคติหรือด้านลบ ให้คนนี่ขาดกำลังใจนะครับ แค่ทำคลิปมาเนี่ยคือคือเตือนสติ เอฟ ซี แค่นั้นแหละ หรือว่าคนที่เข้ามาฟังนะครับว่า มันมีข้อคิดฉุกคิดยังไงที่ที่เราต้องระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าทำคลิปมาแล้วปุ๊บเนี่ย ทุกคนจะต้องมาเชื่อผมเลยนะครับ ผมก็บ่ให้เชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกพี่น้อง กะที่ผมเว้าไปก็ลองคิดเบิ่งว่ามันมันแม่นบ่นะครับ แล้วก็ลองทำดูนะครับ ว่ามันใช่สิ่งที่ผมพูดไหมนะครับ ถ้า เอฟ ซี นะครับ มาเฮ็ดแล้วนะครับรวยก็ดีไปพี่น้องนะครับ ถ้า อ่า เจ๊งมันก็สิคือจั่งผมนี่แหละนะครับ ก็ต้องมาแบกรับภาระหนี้สินอะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่มันยังค้างคาอยู่นะครับ ก็เลยทำคลิปเตือนสติแค่นั้นนะครับ ไม่ใช่ว่า จะปล่อยพลังแต่ด้านลบนะครับ ให้กับ เอฟ ซี นะครับ ให้ฉุกคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจริงไหมนะครับ อ่าขายของบางคนเนี่ยโอ้ย มือละแสนสองแสน มือละสามสี่หมื่นก็ขายได้ แต่ถามว่าคุณอยู่ได้นานไหมล่ะนะครับ คุณอยู่ได้ไหมนะครับ บางคนนี่ นะครับ ไปขายของคราวเดียวโอ้คือยังสิรวยไปออกรถปิกอัพมาเป็นไดพี่น้อง ไม่ได้คิดว่าวันข้างหน้าคุณจะขายได้ไหมนี่เห็นเห็นในหลายคนพี่น้องว่า ตอนแรกนี่ซาเล้งนี่ มีรถไอ้พ่วงล้อไปขายของนี่ในมือละ พันสองพันอ่ามือละ อ่า สี่ร้อยห้าร้อยนี่นะครับ คิดว่านะครับเจ้าของขายได้ถ้ามีรถปิกอัพยังสิขายดีกว่านี้อีกนะครับ ไปซื้อปิกอัพมานะครับ มาขาย มันก็ไม่ได้ไม่ได้ขายดีเพราะรถหรอกพี่น้องอ่าช่วงระยะเวลานั้นเขาอาจจะมีเงินลูกค้าต้องการสิ่งของของเฮานะครับเขาก็เลยขายได้เฮาก็เลยขายได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อสินค้าเรามันขายไม่ได้มันจะทำยังไงทีนี้เราก็ต้องมาแบกรับภาระหนี้เหมือนเดิมนะครับ เนาะนะครับลองคิดเบิ่งครับว่าสิ่งที่ผมพูดน่ะมันมันจริงไหมนะครับ หรือว่า ผมพูดเอาแค่กระแสนะครับ ลองลองคิดดูครับนี่แหละนะครับ บางคนเนี่ยโอ้ขายดีครับขายดีแน่นะครับ ขายดีจนได้ขายเฮือนขายซ่านก็มีพี่น้องนะครับ บางทีนี่หมูกระทะนี่ขายดีจนได้ขายกระทะนะพี่น้องเอ้ยนะครับขายฮอดเตานะครับ เอานี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไว้เท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใบใหม่ลงพี่น้องบานนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องไอ้หนุ่มนอนนานี่แหละนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ